มันต้องรีโนเวทด่วนฮะอย่างนี้ฮะ Let's go เหลือไว้ท่านผู้ชมนะครับในกระทะนี้ฮะ Let's go จัดใส่จานได้สวยงามเลยฮะ ยึดที่จับโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะฮะ Let's go ใส่ เจียวลงไปฮะ ใส่สักหน่อย ต่อไข่ลงไปฮะ ตามด้วยเอาข้าวลงไปนะฮะข้าวลงไปนะฮะ ลงครับอย่าเหนียวครับข้าว หาไม่ได้ฮะ ที่ใส่ไข่ก่อนก็เพราะว่า มันจะทำให้ข้าวไม่ติดกระทะนะฮะมันเป็นเคล็ดลับนะฮะ ขั้นสุดยอดของเชฟจ้อยนะฮะ ผัดข้าวใส่ไข่ครับ
สงสัยมันจะรีบไปดูโรงสีข้าวของมันนะฮะ
สวัสดีครับผมบ่าวจ้อยไทบ้านIndychanel นะครับ Let's go บ้านก็มีอยู่เฮือนก็มีนอนรถก็มีขับ และผมจะต้องดิ้นรนเอาอะไรฮะ Let's go
ซอส ให้มันหอมฮะ ให้ข้าวหอมฮะ หอมกลิ่นซอสนะฮะ ใส่ลงไปนะฮะ ก็จะเป็นข้าวผัด ผักนะฮะ Let's go ได้สองจานฮะทีนี้ <laughs> กินคนเดียวฮะ ผัดผักใส่กุ้งใส่หมูฮะ ต้องมารีโนเวทเป็นข้าวผัดนะฮะวันนี้นะฮะ เป็นตาแซบนะครับวันนี้ครับข้าวฮ้อนครับจากข้าวเย็นๆกับข้าวเย็นๆฮะเป็นข้าวฮ้อนอาหารฮ้อนนะครับวันนี้ Let's go กินนะฮะต่อไปนี้นะฮะจะเป็นการกินโชว์แล้วนะ
คือความสุขนะ โอ้โหสูงไปไม่เห็นหน้านะฮะต้องขยับกล้องขึ้นอีก เนี่ยครับเห็นหน้ายังครับมันเห็นหน้าก็ไม่เห็นจานข้าวฮะ โอ้โหเริ่มซิ่งฮะ ชีวิต ก็เหมือนจานข้าวเหมือนเดิมฮะ จับกินโชว์อย่างนี้เลยดีไหมครับ
ขยับมาตรงนี้ จานข้าวแต่ไกล ต้องขยายขึ้นนิดหน่อย จะเป็นการกินโชว์เลยฮะ กับข้าวผัดรีโนเวทใหม่นะฮะ ทำอาหารเย็นแต่เมื่อคืน มาเป็นข้าวร้อนฮะ อร่อยครับยอดครับฝีมือเซฟจ้อยฮะ ต้องใช้ไม้เซลฟี่ในการถ่ายทำการกินนะฮะ รับชมกันกินกันเลยนะฮะ Let's go นะฮะ ครับ ข้าว ใส่ผักสดมาด้วยฮะ ขาดไม่ได้คือพริกฮะ พริกน้ำปลาก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ราดลงไปฮะ กินกุ้งสักหน่อยฮะ จะได้ฉลาดเหมือนกุ้งสมองกุ้งนะฮะ Let's go ไว้ต่ออีกหนึ่งรอบหนึ่งจานนะหมดครับ ขอพักข้องไว้ก่อนนะฮะ คือกดคือบยุดว้า
ขอบคุณครับ